สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า แดดฮ้อนเป็นตาหน่าย อุ้ย มึงบักแอปเปิ้ล แดดมันฮ้อนโพดจ้าพี่น้อง ไปหาของกินส้มก่อน ต้นมันบ่ใหญ่ดอกจ้า บักอัน Röda vinbär มันสุกแล้ว Röda vinbär เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้า โอ้ย แดดคัก เริด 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 เห็นบ่ สุกแล้วจ้า Röda vinbär อยู่บ้าน อยู่ฮั้วบ้านมันต้นบ่ใหญ่ดอกจ้า ต้นมันอยู่ในฮั้ว โอ้ย แดดก็ส่องแท้วะ หาของกินส้มก็แดดปานนี้ ฮ้อนคักเอ้ย 32 องศาละมื้อนี้ เบิ่งทรง ตอนเบิ่ง ตอน 11 โมงนะ 30 องศา ตอนนี้มันก็สิ 32 แล้วมั้ง Röda vinbär นี่ล่ะจ้า บ่ดกดอกจ้า แต่ก็พอเก็บกินส้มอยู่ แป๊บหนึ่งเด้อจ้า Röda vinbär ลูกบ่ดก แต่ว่าก็พอได้กินส้มอยู่จ้า มันอยู่ฮั้วน่ะจ้า เอาปลูก เขาเจ้าปลูกไว้ในฮั้ว แดดคักเด้อพี่น้อง แดดส่องเอ้ย นี่แหละเนาะ ต่างแดน พอแดดก็แดด พอฮ้อนก็ พอหนาวก็หนาว เห็นบ่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย กินส้มเด้อจ้าพี่น้อง เอ้า แม่นหยังดังกกบ่นึง ง่าหักแล้วบ่ มันบ่ค่อยดกดอกจ้า แต่ก็พอมีให้เก็บอยู่ ของผู้อื่นละดกดก แดดส่อง มันไม่ดก แต่มันก็มีพอเก็บกิน โอ้ย อยู่ข้างใน มันเป็นฮั้วให้เลยจ้ะ อันนี้ อยู่ในโพด อยู่ในอะไรก็บ่ดุดเอาดอก เห็นบ่บุ แดดส่อง มันก็เลยเห็นยากเด้อจ้ะ บ่ดก บ่ดก 2 ปีที่แล้วดกดกจ้ะ 2 ปีที่แล้วมันละดก ปีนี้มันบ่ค่อยดกแหม ก็พอได้เก็บกินแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ มันอยู่ต่ำๆ พี้จ้ะ มันก็พอได้ โอ้ มันก็ดกอยู่เด้ล่ะ พอได้เก็บ <laughs> มันอยู่ใต้ใบไปอีกจ้ะ พุ่มนี่พอได้เก็บอยู่ มีอยู่สองต้นจ้ะ บ้านต้นมันนั่น เขาจะปลูกไว้ในฮั้วจ้ะ โอ้ มีอยู่สองต้น กินส้ม เฮ็ดพริก พริกเกลือขึ้นมาจ้ะ โอ้ แซ่บปานหยัง ออกหวานๆ ส้มๆ ออกส้มหลายก็พุ้นละจ้ะ ผมนี่คืออยู่ต่ำแท้ เป็นหยังดอก ไปล้างเอา ได้แค่นี้ละจ้ะ โอ้ กินส้ม มันคือบักเหมาบ้านเฮาล่ะจ้ะ คือบักเหมาส้มๆ หวานๆ โรยพริกเกลือลง แซ่บเป็นตาหน่ายจ้ะ เอา มันหยัง แค่นี้นะจ้ะเนาะ